กลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรามาอยู่ที่บ้านแซมมี่ครับ อ้าวจีนเขียว ไผ่จีนเขียวบางคนเรียกไผ่หลอดเนี่ยคุณดูนี่ไผ่จีนเขียวหรือไผ่หลอดนะครับนี่ลำขนาดนี้ครับถ้าเราปลูกนานๆแล้วอันนี้ประมาณกี่ปีครับมิสเตอร์ดีเตอร์
Oh,
10 ปีถึงไหม
กว่า10
10 กว่าปีครับนี่นะครับไผ่จีนเขียวหรือไผ่หลอดอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างร่มนะครับก็สามารถจะเติบโต หลอดนี่ก็เหมาะเลยครับแต่ว่าหลอดพอมันโตนี่ก็อาจจะเป็นหลอดชาไข่มุกไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่หลอดธรรมดาเป็นหลอดชาไข่มุกคือใหญ่ โอเค ไผ่ของนะ Bambusa vulgaris ไผ่ฟางคำ Bambusa vulgaris ตัวนี้ก็สวยมากเลยนี่ดูตัวใหญ่มากเลยเดี๋ยวไปดูที่
Dua dua.
กัวดัว กัวดัว angustifolia
Yeah, but less thorny.
อ๋อ less thorny
Less thorny.
I see I see นี่ก็ตายแล้ว
Ada
กัวดัวเหมือนกัน
from
กัวดัว
from no, from this Baba
นางฟ้าก็คือ Angel Mist Angel Mist Bamboo อะ
Right, yeah.
โอ้โหสวยมากเวลาเราของเราของเราก็สวยแต่ว่านี่มันใหญ่มากนี่อยากให้เห็นนะครับว่าสภาพใหญ่นี่นะโอ้โหสมบูรณ์มากๆนี่ครับลำก็หนานะครับนี่
ใหญ่แล้ว
โอ้โหใหญ่มากๆเลย นี่ประมาณ10 กว่าปีแล้วมั้งครับ
10 ปีกว่า
10 กว่าปีแล้วดูดิครับนี่คือนางฟ้าสภาพ10 กว่าปีนะครับดูนี่สวยมากครับโอ้โห สงสัยต้องโฟกัสตรงนี้เยอะๆเลยครับเพราะว่าพอเราก็ได้ไปแต่ปรากฏว่ามันเล็กไงพอใหญ่ๆแล้วสวยมากครับ สวยจริงๆสวยจริงๆครับตัวนี้นะ โอเค นี่ถมใหม่สวยเลยนะทีนี้ มีพื้นที่เยอะนะ มีพื้นที่เยอะ อันนี้เรา
From the south, Chinese.
แปลเตียนี่
Dendrocalamus squamosus, my own.
อ๋อเดี๋ยวดูคลามัสเหมือนกันนะ โอเค
From
ตระกูลไอ้ซาซิลิสนี่ของ
from
คุณดีเตอร์นี่คุณที่เรามีคล้ายๆอย่างนี้ไหม ที่เรามีตัว ภาคใต้ ภาคใต้ของไทยอ่ะ ที่เรียกไข่ดำอ่ะใช่ไหม Same same กับตัวโน้นแต่มันคนละอันกัน
No, this is Sumatra, Indonesia.
อ๋ออินโดนีเซีย
Indonesia. Gigantochloa ไม่รู้
สปีชีส์
Species.
นี่คล้ายๆของเรานะคุณแต่มันไม่เหมือนกันโน้นนะ
From
ไม่เหมือนอันโน้น
Gigantochloa
นี่ก็เป็นตัวครัว
from
Same Thai Southern part of Thailand
Singapore.
อ๋อสิงคโปร์
But from Malaysia. Yeah.
แต่ดูนี่การจัดการใบไผ่เขาครับของเรานี่เราเผาหมดแต่นี่ก็ใช้วิธีนี้ให้มันเปื่อยย่อยสลายเองก็โอเคนะเป็นไอเดียที่ดีครับ เป็นปุ๋ยได้ด้วย
This is also Gigantochloa Bali
บาลุยอ่ะอ๋อบาลุยแต่อันนี้ยังไม่มีสีอ่ะของที่เรามีสีแล้ว
from
มีสีสวยที่เราได้ไปอ่ะเราเรียกว่า White Cloud อ่ะใช่ไหม
ครับ
White Cloud นี่ White Cloud นะ
But
อันนี้
I think it grows a little bit smaller than the other one.
อ๋อตรงนู้นจะใหญ่กว่าอันนี้นี่คือ White Cloud ครับ White Cloud Bamboo ชื่อจริงๆมันชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะมันเป็นลูกผสมใช่ไหมเป็นจะ hybrid bamboo
Hybrid.
It from seed or not grown from seed
Artificial from crossing, from crossing flowers,
อ๋อครับครับ
crossing.
from flower
Yeah.
อ๋ออันนี้คือ
From male and female flowers.
โอเค
But artificial, not natural.
อ๋อโอเคโอเค It's a hybrid bamboo
Yeah.
เนปาลเราเรียกว่าเนปาล bamboo คือ Bambusa alamii
The same. Right.
Bambusa alamii
Alana. ครับ
alami นี่อันนี้ยังเล็กของเราใหญ่แล้ว
ครับ
ได้มาจากฝรั่งเหมือนกัน
ครับ
Bambusa alami นี่ปานเห็นไหมคุณนี่คุณ
Gigantochloa.
นี่อันนี้อะไรนี่ออกสี
That is Bambusa rigida. I got it as rigida.
ริจิดะริจิดะคุณมา
Rigida.
ทำ
But I think it is not rigida.
อ๋อโอเค
But cannot identify. It's from China. Definitely from China.
A little bit from
Similar to Textilis, but it's not the same.
yeah, I think so, I think so.
Yeah.
What is gracilis? Gracilis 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 สีอย่างเงี้ยของดิเตอร์มีเยอะมากทีนี้เราต้องมาดูว่าอันไหนที่เราสีมันออกนวลๆขาวๆดีสีสวยตรงนี้
Bambusa grande.
แกร Bambusa.
Has a very nice calm leaf when young.
You have Bambusa Balcua.
By cool, no.
Balcua. Many from
Yeah.
Mr. Australia เดี๋ยวก่อนนะ
Australia.
นี่ไปเป็น Dendrocalamus นี่ชื่อเหมือน Farinosus อันนี้เป็นไผ่ตัวใหม่เรายังไม่มีนะครับ Farinosus Nosus Farinosus 619เป็น Dendrocalamus ลำจะดูทีครับมีเอกลักษณ์แปลกๆนะครับ อันนี้เป็นมาจากตัวของเขาเรียกว่าเป็น hairy ของมันนะเป็นขนเป็นอะไรของมันนะครับ ไม่ใช่เป็นลายนะครับ เพราะว่าอะไรนั่นเห็นไหมมันออกมันก็จะไม่มีลายละแต่ก็เป็นตัวแปลกดีไหมครับนี่มันเป็น hair ไงเป็นขนเดี๋ยวกำลังหาอยู่ว่ามีเง่าอันไหนที่ขุดได้ <laughs> มองดูเง่าที่จะขุดได้อันนี้ได้ นี่ฮะไม่แก่เกินมั้ง ข้าวโอ้นี่ ฮะ
Oh, 2 or 3 years.
นี่อ่ะ อ๋อนี่อันนี้ได้อันนี้ได้
From not this year.
โอเค โอเคอ่ะ
Same,
วิกิดา A little bit different from
From Texas.
Textilis.
Yeah, not the same.
A little bit.
Especially the calm leaf. Calm leaf is different. Young calm leaf, you can see different.
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ